พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายเนาะค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วกันนี่ละค่ะ เขาทำโทษค่ะ เข้าครัวค่ะ จ้างข่อยมาเป็นผู้จัดการเบิ่งเอาพี่น้องตอนนี้โตนเจ้าของจับข่อยไปยัดหมองนั้นหมองนี้เฮ็ดแนวใดเนาะพิษโควิดพี่น้องเขาให้เฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดสั่นก็สิตกงานพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งข่อยแน่ ตอนนี้โตนข่อยหามันนี่เออโอ้ยจมให้เจ้านายมันได้ยินเนาะเออ มันคือบ่ได้ยิน แน่นอนเจ้านายนี่เนาะ มันได้ยินแน่นอนเจ้านายนี่เนาะเนาะมึงเนี่ยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคนมันมีความสามารถเฮ็ดกับข้าวก็แซ่บค่ะ เว้าก็ม่วน สวยก็สวย เขาก็เลยจับไปเฮ็ดเบิดซุหม่องซุหม่องซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาตามหั่นล่ะค่ะ เบิ่งพี่น้อง ถ้วยก็ได้ล้าง จ้างผู้เดียวครบสุดเบิดอโลด เบิ่งแน่ ถ้วยก็ได้ล้าง เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเด้อเงินมันหายากซ้ำใดชีวิตมาดามแจ๋วอะ กลัวสิได้แต่ละบาทแต่สตางค์พี่น้องเอ้ยอดหลับอดนอนยามมื้อค่ำยามคืนยามมื้อเช้าก็เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆยามมื้อบ่ายก็เข้างานก่อนเวลานี่เจ้านายเอ้ยเจ้านายเอ้ยมันสิได้ยินบ่นอนี่คือเฮ็ดกับข่อยคักแท้เอาข่อยไปไว้หมองหันเอาข่อยไปไว้หมองนี้ เขาก็เอิ้นข่อยผู้จัดการส้วมพี่น้อง
จ้า มาดามแจ๋วแก้มันใจ
โอ้ยอีโตนเจ้าของคักเบิ่งเอาเด้อหาเงินยากกระโดดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาหั่นล่ะ นำมาเบิ่งนำมาเบิ่งชีวิตมาดามแจ๋วน่ะเมื่อยกระโดด นี่ล่ะจมออกซื่อเพื่อเจ้านายมันสิได้ยินค่ะ สวัสดีพี่น้องสวัสดีจ้า